ครับ สวัสดีครับ ร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ โดยพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ เรามารีวิวในส่วนของ รถ KUBOTA อีกคันหนึ่งนะครับ ที่อยากนำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ ก็คันนี้ก็ได้ติดมัดจำแล้วก็ขายให้ลูกค้าจากในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับผม คันนี้ เนื้อตัวเดิมนะครับ เป็น รถในปี ห้าเจ็ด นะครับ ชั่วโมงทำงานเพียง แปดร้อย ชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงแท้นะครับ คือไม่มีการ กอเลขไมล์แน่นอนนะครับ สี โดยภาพรวมทั้งหมดเป็นสีเดิมนะครับ ยกเว้นแค่เฉพาะในส่วนของคานล่างและใบดันนะครับ ที่ทางลูกค้านะครับ ขอให้ทางร้าน เอ่อ เก็บสีเพิ่มเติมนะครับ เพื่อความสวยงาม นะครับ ถ้าดูโดยภาพรวมนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ห้องโดยสารสีเดิมนะครับ เบาะเดิมนะครับ ยางหลังเดิมนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม หัวน็อตทุกจุดนะครับ เป็นน็อตเดิมหมดเลย นะครับผม ท้ายสวยนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถ แปดร้อย ชั่วโมงแท้นะครับ ครับ ไฟทุกจุดนะครับ ก็ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับผม ครับ ชุดท้ายนะครับ ถ้าลองพาเข้ามาดูนะครับ เอ่อ ในส่วนของจุดมาร์คทุกจุดนะครับ ครบนะครับ อ่า ส่วน ชุดตกแต่งนะครับ ทางลูกค้า จัดหาแล้วก็สั่งมาให้ทางร้านติดตั้งให้นะครับ เพื่อ เพื่อ เพื่อความสวยงามและเพื่อความซิ่งครับ ทั้งค้ำหลังคานะครับ นี่ครับก็จะมีในส่วนของเฉพาะในส่วนของใบดันกับคานล่างครับ ที่เก็บสีเพิ่มเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็โดยภาพรวมทั้งหมดครับ เป็นสีเดิมนะครับ ทางร้านก็ขัดเงาให้เพิ่มนะครับ เข้ามาดู เข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ หัวน็อตล้อนะครับ ยังมีมาร์คครับ สวยสุดๆครับ ท่อแป๊บเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมหมด มาร์คครบทุกจุดนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ สีสันก็ รถใช้งานน้อยนะครับ รถใช้งานน้อยจริงๆครับ ครับ อันนี้ก็ โดยภาพรวมนะครับ ใส่ค้ำแล้วก็ใส่ท่อซิ่งครับ หล่อๆครับผม ครับ นี่ครับ รถสวยเราดูมันก็เนียนตาไปหมดนะครับ มาร์ค ทุกจุดคือ มาร์คโรงงานครบหมดนะครับผม ยัน ยันน็อตล้อหลังนะครับ ยังมีมาร์คนะครับ <laughs> รถไม่เคยตัดท่อนนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ เครื่องยนต์เดิมทุกอย่างครับ ก็มาดูในส่วนของรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ การทดลองขับนะครับ ก็ รถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับในส่วนอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับ กับผานพรวนช้างนะครับ สองสองนะครับ ใบมีหกใบนะครับ เฮฟวี่พลัส นะครับผม การใช้งานนะครับ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกกันนะเนี่ยก็คือเหมือนรถใหม่เลยครับ ทั้งเครื่องยนต์นะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ คือรถคันนี้สวยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้า ท่านบุรีรัมย์นะครับ ที่ได้ไปนะผมบอกเลย คือพร้อมใช้งานแล้วใช้งานยาวๆได้นะครับ ถ้าหาก ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจ รถไถมือสองนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สามารถเข้ามาดูเข้ามาลองได้นะครับ ที่ร้านนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับ มีรถอะไรอย่างไรนะครับ คันไหนบ้างรุ่นไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ สนใจนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ ร้านเรานะครับ จำหน่ายรถไถ รถแทรกเตอร์ KUBOTA นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ท่านซื้อรถนะครับ ซื้อเอาไป ไม่ต้องซ่อมนะครับ เอาไปใช้งาน เอาไปไถเงินไถทองนะครับ ขอบคุณครับ